สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับน้ำแม็กนะครับเหมือนเดิม วันนี้ผมจะมาอวยเจ้าตัว Metanium นะครับ ตัว 2013 นะตัวนี้ เอาแบบรวบรัดเลยนะครับ อันดับแรกคือข้อดีก่อนนะครับ ตีไกลนะครับ คุมฟู่ดีน้ำหนักตัวไม่มากนะครับ งาน street ปลาคลองพอได้นะครับ พอไหวนะครับ ข้อเสียของมันที่ผมได้สัมผัสนะ ผมว่าหน่วงแม่เหล็กหน่วงเม็ดรานะครับผมยังงงๆอยู่นะครับ ก็คือ อีกอย่างเวลาใช้ไปแล้วเหยื่อตกน้ำมันต้องมือกด spool ไว้นะครับ ไม่งั้นสายมันจะฟู่ออกนะครับ งาน skipping ปลาคลองที่ตรงงานกับผมคะแนนเต็ม 10 ผมให้สักประมาณ 2 พอนะครับเพราะมันตียากนะครับตัวนี้ ข้อเสียถัดมาคือรอกมันปีเก่านะครับ ไม่รู้อะไร จะพอมีขายหรือเปล่านะครับ อย่างพวกเฟืองพวกอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้ามันพังไป มันจะมีสำรองให้เราหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันปีเก่านานนะครับ 10 ปีแล้วนะครับรอกตัวนี้ โอเค น่าจะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากดูข้อมูล ละเอียดกว่านี้ก็ไปต่อกันในคลิปไปกันครับผม Let's go เนี่ย หวดแบบ แรงก็ไม่ฟู่นะ เตะระบบดูก่อนแต่รู้สึกว่าจะเงียบนะ โอเคครับ เจ้าตัว Metanium 2013 นี่นะครับ ที่แรกผมก็คิดว่าเป็นพวกตัว HMGL อะไรพวกนี้นะ แต่ไม่ใช่นะครับ ผมมาดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ค้นหาใน เน็ตเอานะครับ เพราะตัวนี้มันมาแค่ตัวรอกนะครับผม สเปคคร่าวๆของตัวนี้นะครับ ก็ ตัวนี้เป็นรอบ 6.2 นะครับ แล้วก็ไม่มีบอกด้วยว่าบอกตรงไหนว่า 6.2 เหมือนกันนะ ผมก็พยายามหาอยู่นะครับ แต่เวลาตีนี่คือปั่นเหยื่อผิวน้ำนี่ปั่นกิ๊กกิ๊กกิ๊กเลย <laughs> เมื่อยมือมากนะครับ น้ำหนักตัวรอกอยู่ที่ 170 กรัมนะครับ ผมก็ว่ากำลังดีนะ เบากว่าสตีท A อยู่นะครับ เบรกอยู่ที่ 5 กิโลนะครับผมตัวนี้ ไม่มีคลิกเสียงฝาล่างนะ ตัวนี้ผมได้มามือสองนะครับ ก็ แขนไม่เดิมนะแขนอะไรก็ไม่รู้นะครับมันมีไอ้กลมๆนี่อยู่นะครับผมเลย ถอดออกนะครับมันใหญ่ไปนะครับ แล้วลื่นอีกต่างหากนะครับ ก็ไม่รู้สวยหรือเปล่านะแต่ผมสั่งแขนเดิมมาแล้วนะครับก็อดใจไม่ไหวก็ต้องมารีวิวก่อนนะครับผม ถัดมานะครับผมจะพูดถึงข้อดีข้อเสียที่ผมได้เอาไปลองครับซึ่งในคลิปผมก็มี เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น อันดับแรกเลยผมเอาไปเล่นงานปลาคลอนะครับ ผมว่ามันก็สามารถ งาน street ปลาคลองผมว่าใช้ได้นะ งานเดินหนอนงานตี skip งานตี skipping ไว้ก่อนครับงานเดินหนอนงานกบยางพวกนี้นะครับคือตีไกลมากนะครับ ผมว่าสบายนะเดินหนอนสบายนะครับ ทอยเหยื่อก็พุ่งดีนะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับการทอยเหยื่อ เบรก5กิโลนี่ถือว่าเอาไว้ใจได้นะครับ ผมก็งัดมาสัก 4-5 ตัวเหมือนกันนะเจ้าไอ้ metanium ตัวนี้นะครับแต่ยังไม่เจอปลาใหญ่นะ เจอแต่ไซส์ป๊อกๆนะครับ ถัดมา รูปทรงที่ผมชอบนะผมชอบมุมนี้มากนะครับนี่ เท่มากนะผมว่า มองเหมือนพวกเครื่องบิน stealth พวกนี้ พวกเครื่องบินยานรบอะไรประมาณนี้นะครับสวยนะครับมุมนี้ แต่มุมบนก็พอได้นะ รู้สึกว่าชอบนะผมชอบดีไซน์มันนะ ไม่ได้จับชิมาโน่มานาน หลังจากที่จับไอตัวอเดบารันนะครับตัวนั้นก็ชอบเหมือนกันนะอเดบารันแต่ กำลังเบรกมันน้อยไปหน่อยนะครับแค่ประมาณ 3.5 กิโลมันถ้าจะไม่ผิดนะครับมันเป็นงานเหยื่อเบานะครับผม หน้างานผมมันจะเป็นพวกงานลุยๆหน่อยนะครับ ก็ อาจจะต้องเล่นประมาณพวกนี้นะ อายุอานามรอกนี่10 ปีนี่ก็ถือว่านานพอสมควรนะครับแต่ว่าเฟืองยังเนียนนะครับผม เฟืองตัวนี้ยังเนียนนะหมุนตัวเปล่ายังโอเคอยู่นะครับแต่ว่า ตอนไปหมุนลุยน้ำจริงอะเวลาหมุนมานี่รู้สึกได้นะว่ามันเริ่มสักๆแล้วนะครับแต่ก็ยังใช้ได้นะถือว่า ไม่ขึ้นมือนะแค่อาจจะสักๆมือนิดนึงนะครับ ไม่แน่ว่าไอ้จระบีข้างในอาจจะแห้งก็ได้นะครับเดี๋ยวผมต้องลองเปิดเติมดูก่อนนะครับ โอเคถัดมาก็จะเป็น มั้งการจุสายการจุสายผม อันนี้ PE น่าจะสัก PE 2.5 YGK นะครับ YGK จีนนะ ก็ผมว่าถ้าเต็มสปูลน่าจะมี100 เมตรได้นะครับประมาณ100 เมตรได้เลยนะครับตัวนี้ ค่อนข้างลึกพอสมควรนะ หน้าสปูลจะไม่ค่อยกว้างเหมือนพวกอาบูนะครับอาบูหน้าสปูลจะกว้างนะครับ แต่ตัวนี้หน้าสปูลแคบๆนิดนึงแต่ออกไปทางลึกนะครับ การทอยเหยื่อนี่คือไหลดีเหมือนกันพุ่งดีนะครับ ไม่หนีไดบ้าไม่หนีอาบูเลยนะครับผมเผลอๆพุ่งดีกว่าด้วยซ้ำนะผมว่านะ ส่วนการหวดเหยื่อ หนัก อันนี้ประทับใจมากนะครับผมว่า เอาแบบ พูดตามความจริงพูดตามความรู้สึกนะครับ มันตีได้ดีกว่าเจ้า คุโรโร่ DC ตัวล่าสุดอีกนะผมว่านะ ถ้าที่ผมเคยลองนะตัวนั้นต้องเค้นเค้นเค้นหนักๆหน่อยนะครับเหนียวเบาๆนี่ตีไม่ไหวนะครับ ตัวนี้นี่สัก 5-6 กรัมนี่สบายนะ คือตีแบบหวดแบบมาตรฐานเลยหวดยังไงก็ไม่ฟู่นะถ้าปรับดีๆนะครับอันนี้ผมปรับประมาณ เกือบเบอร์2นะเกือบเบอร์2แล้วก็ อะไรนะหน่วงเม็ดรา เปิดอย่างนี้ นี่ หน่วงเม็ดราปกติเขาน่าจะให้มา6ลูกนะครับ6เม็ดนะครับแต่อันนี้มันได้มาแค่2ครับปิดเม็ดหนึ่งนะครับ ที่แรกเอามาลองปิด2เม็ดนี่คือตีไม่ได้นะครับปรับยังไงก็ฟู่อย่างเดียวเรา แกะกันวุ่นเลยนะครับก็ลองปิดเปิดเม็ดหนึ่ง ก็พอได้พอเปิด2เม็ดมันก็คุมดีไปใหญ่นะครับก็ลองเปิดแค่เม็ดเดียวนะครับเอาที่มันไหลดีที่สุดนะครับไม่ฟู่นะครับ ก็ถือว่าตอนนี้เริ่มเข้ามือแล้วนะครับ งานประกอบผมว่าสวยนะงานประกอบค่อนข้างเนียบนะครับ ผมชักจะเริ่มติดใจแล้วนะสำหรับเจ้า Shimano Metanium ตัวนี้นะครับ สี10 ปีแล้วนะยังเนียนอยู่นะ อาจจะมีแค่รอยถลอกด้านบนนั้นน่าจะไปพวกวางกระแทกกับ นู่นนี่นั่นนะครับ แต่แถวๆนี้นี่คือเนียนนะสีเนียนกริบเลยนะ ใช้ได้ปะ เดี๋ยวรอแขนเดิมมาเนี่ยลุยกันนะครับต่อไปข้อเสียนะผมว่า จะเป็นพวกการปรับหน่วงนะที่ผมสายไดว่าสายไดว่านะครับอาจจะไม่ค่อยอาจจะงงๆกับหน่วงเม็ดรานะ มาแรกๆนี่คือท้อเลยนะครับ <laughs> ตียังก็ฟู่นะ หงุดหงิดมากนะที่แรกโอ้ ก็พอจับจังหวะจับลองปรับนู่นปรับนี่นั่นเข้ามือแล้วนะครับตอนนี้เริ่มเข้ามือแล้วนะ ถัดมาข้อเสียว่าน่าจะเป็นพวกอะไหล่นี่แหละอะไหล่อาจจะปีเก่าไปหน่อยนะครับพวกเฟืองพวกอะไรเนี่ย อาจจะหายากนะ แต่ก็ไม่รู้น่าจะพอมีนะผมว่านะหรืออาจจะมันอาจจะทนใช้ทนก็ได้นะแค่ เราอาจจะต้องเติมจาระบีมันนิดนึงนิดๆหน่อยๆนะครับมันดูแลรักษามันนิดนึงนะครับ ใช้งานถนอมถนอมนะให้มันตรงงานนะครับตัวนี้เบรก5กิโลงานหนักผมว่าเอาอยู่นะเท่าที่ผมลองคือเบรกดึกมากนะครับข้อเสียถัดมาก็มีอะไรมี งาน skipping งาน skipping ถามว่ามันตีได้ไหมถ้าตีจับจังหวะดีๆผมว่ามันตีได้นะ ปรับดีๆปรับเดือดๆนิดนึงนะครับผมว่ามันพอถูไถ่ไปได้แก้ไขเฉพาะหน้าได้นะครับแต่อาจจะตีไม่ดีไม่สนุกเหมือน พวกตระกูลไดว่าอาบูนะผมว่านะ แต่ผมจะลองเอาไปลองดูอีกแต่ก็ไม่แน่นะอาจจะตีดีก็ได้นะครับ สะบัดนิดเดียวนะเพราะ spool มันค่อนข้างไหลนะ สะบัดนิดเดียวต้องมือประคอง spool ดีๆนะครับ ไม่งั้นในฟูเละเทะเหมือนกันนะตัวนี้ โอเคก็อย่าไปหาใช้มันเลยงาน skipping ผมว่ามันไม่น่าจะเหมาะเท่าไหร่นะครับ โอเคก็ไปเดี๋ยวไปดูคลิปกันดีกว่าว่า ไปดูหน้างานจริงมัน feel มันประมาณไหนนะครับ สำหรับเจ้า Metanium ตัวนี้นะโอเคไปดูกันครับผม กัดผิดหรือเปล่า ไม่คายก่อนนะครับเหมือนจะ กัดแล้วคายหรือเปล่า ช่อนนะ กระส่งนั่นไงผมมาแล้วโอ้โหดูตัวนี้ โอเค นี่ครับ Shimano metanium นะครับ metanium 2013 นะครับ งาน street ปากคลอง มาแล้วครับตัวแรก อยู่สิ โหตัวเล็กกระสง ไหม นั่นไง แถวนี้มีแต่กระสงนะ กัดแน่นจริงๆตัวนี้ โอเค ตัวที่สองนะครับ แต่ฝั่งนู้นนะผมไปลุ้นฝั่งนู้นแทนนะฝั่งนี้ผมตีเล่นๆดูก่อนนะครับ เทสระบบดูก่อนแต่รู้สึกว่าจะเงียบนะ อยู่ไหม อยู่นะอยู่ อย่าถามว่าอยู่ไหมถามว่าใช่ไหมดีกว่าใช่นะครับช่อนนะครับ ตัวเล็ก นี่ครับช่อน มาแล้วตัวแรกนะครับเข้าแก้มนะครับผม ตะกั่วก็หลุดไปเลย ตีเสถียรนี้มากนะไม่มีฟู่เลยนะ ดูนะครับ เนี่ย หวดแบบ แรงๆก็ไม่ฟู่นะครับ เข้าท่าว่ะ เดี๋ยวเอาเจ้าพลาพลาเลาะตลิ่งฝั่งนี้ดูนิดนึง เห็นมันเหมือนมีตัวขยับขยับแถวนี้นะครับ นั่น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 มีตัวขยับ มีตัวขยับแต่ไม่รู้ปลาอะไรนะ ขอแค่อย่ามีตอแล้วกันนะครับ เหมือนจะสะดุดตอนิดหนึ่งว่ะ อยู่นี่ ปลาอะไรวะ ยุบยุบ โดนแล้วครับราพาล่าของเรา โดนแล้วครับราพาล่าของเรา ตัวเล็กนะปลาอะไรวะ ฉลูปอกนี่ <laughs> นี่นะครับ เอาไปเลี้ยงซะดีไหมเนี่ยเลี้ยงกับปลาคาร์ฟเนี่ย แล้วเหยื่อ ตัวใหญ่ๆแบบนี้นี่ ไอ้ป๊อกซัดหมดนะครับ ผมจะลองเป็น เหยื่อ ให้เพนซิลนะครับ แต่มันยึกยักยึกยักตรงผิวน้ำนะ หัวแหลมๆแบบนี้นะครับ ไว้ปราบคอกช่อน เจิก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 นะทรงแบบเจิกเจิกหน่อยนะ อยู่ไอ้ป๊อกแน่ๆอย่างนี้ นี่ไง นี่ไง หัวไปโดนอะไรมาวะเนี่ย ไปชนอะไรมาไม่รู้นะ เรียบร้อยตัวนะครับไอ้ป๊อก ไป